อุ้ยกำลังออกมาครับผม
ก่อเลยครับผม
พี่ครับ
พูน
พี่ อีหยังมันคือที่ว่าออกคักแต่พี่
พี่ก็แม่น
อุ้ย ผลแม่นหน่อยๆมันกระไร อุ้ย
มาโผดมาคักมาแน่เถอะละบัน
นี่จะจุ่มอ่อยต่อยแล้วครับนี่ อุ้ยมันนี่ เมื่อคืนคักแท้
ปาด
ปาด
ปาดพี่น้องดอกเห็ด
อีพ่ออีแม่ดอกเห็ดครับนี่ อุ้ยกลางทางเลยครับผม เปิดจีกันอยู่ครับซี่ดอกเนี่ยฝาแฝดครับนี่
ห้าดอกคุณเจ้าเบ้าน่ะ
จับอย่างได้จังหน่อยเด้อครับนี่หมื่น
สองบ่าวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนครับผมมาพบกับสองบ่าวในป่าคือเก่าครับผมมื้อนี้
มาพอกับสองบ่าวอีกแล้วครับผมมื้อนี้
เมนครับผม
พบข้าวครับผมเมื่อวานเขาก็ลงคลิปไป
เศร้าอีกแล้วครับผม
เศร้าอีกแล้ว
แป๊บเดียวหลับตาลงตื่นมาเศร้าแล้วครับผม
แม่นครับผม
ข้าวเดียวน้องเบาเนาะ
ไวแห้งเนาะ
เมียนครับผม
ครับผม
มื้อนี้สองบ่าวพาพี่น้องเขาหาเห็ดกอแดงคือเก่าครับผมมื้อนี้
ครับ
หลอดแต่น้ำขังทางอีกไปครับผมแล้วเขาดอยใหญ่คือเก่าครับผม
ลองไปลุ้นเบิ่งกับสองบ่าวครับผมมื้อนี้
ดอกแรกแหกมานครับผม
ใส่อีกดอกนึงบ่
มองพูดปะทั้งหนาแบบ
จุ่มใหญ่เลยเนาะ
นี่ครับพี่ดอกนึงบ้าง ดอกกำลังงะครับผม ถ้าอยู่ฝนตกมาใส่เนาะ
แม่นครับ
เห็นสิเดี๋ยวออกต่อเนื่องครับ อุ้ยกำลังออกมาครับผม
ก่อเลยครับผม
นี่ครับพี่ เห็นไหม กำลังดอกงามๆเนาะ ทำเนี่ยเอาไปผัดครับผม
หกดอกหรือเปล่า
เมนหกดอกครับผม
อุ้ยมาเติมเนาะ
เมนครับผม
สองจุ่ม
เมนสองจุด
ใช่ป่ะ ชาวบ้านเต็มเลยครับผม
แม่นครับผม
ท่านมาหาเห็ดอู้นทางผมเซี่ยวๆเลยครับ เพิ่นบ่เห็น
มันคือหลายแท้
สี่หาดอกครับ
โอ้ยเพิ่นหนูจะห่มเนาะ นี่นะครับ
มันเรียกเป็นจุ่มเลยครับผม
พี่ครับ
พูน
พี่
ช่างไก่
เงียนตัวนี้ก็ยังแต่ขา
มันจะตกมาไปปล่อยครับผม
เมียนครับ เริ่มที่บ่ปล่อยได้เปล่า
เริ่มสินักแล้วครับผม
เมียนตัวนี้บ่ได้เนาะ
แม่นครับ
ยังไม่ได้ขึ้นสีเลยครับ
เออ ทีนี้
เจ้าว่ามีดอกเดียวปัง <laughs> เนี่ยไปเห็น
เห็นดอกเดียว
เนี่ยไปเห็นตั้งอยู่ครับผม ใส่จะเห็น
ขึ้นดิเอาผิดก็
คุณได้ดอกหนึ่งมา
ได้จุ่มครับผม
ไม่เห็นครับ
ไป
นี่เห็นอุ้ยเม็ดน้อย คุณ
ว้าว
เอาไว้เนาะ ใส่
ดูครับ เห็นอะไรกัน ดีเด้ครับ อู้เดียวบ้า
นี่ดิ มันกำลังออกใหม่
ออกไหมครับผม นี่ครับ แดงเนี่ยเอาได้ ตัวใหญ่เลยครับผม
โอ้ย มาเลยครับ
ว้าว
ป๊าด โอ้ยดอกเห็ดครับผม
โอ้
โอ้
ย
ยใหญ่ครับ
สามดอก
โอ้ยบ่ได้เปล่า
ได้อยู่ว่าบ่ได้
หลังบ่ได้แต่ดอกนี้ได้อยู่ครับนี่
ว่าบ่ได้ขึ้นมาหน้าแตกเลย
นี่
นะ
อุ้ย แต่ได้ดอกเดียวได้เปล่า
ดอกนี้ใหม่เนาะ
เนียนอมน้ำครับฝนตกแห้งขึ้น เสียหมากกระลิงอย่างละเปล่า
กระลิงเบา
กระลิงงัว กระลิงเบาแต่ มันร่างเขียว
ใช่ป่ะ เจ้าว่าเห็นเห็ดปวกที่ใส่
เบาเบาพุ่นพุ่น ไปไปเฮ็ดปวก
หยังเจ้าไล่กดปันง่วยโอ
โอ้ย
้ยบานนี้ ปาด
แต่หน้าหมู่บ้าน้เนาะ
โอ ย เห็ดปวกครับผม โอ้ได้กินอยู่เด้อครับผมบัด
เมียนครับผม
มันจะขาบ่ยาวแต่ว่าก็
เมียนเอาซ้ำนี่เนาะ
แม่นเอาไปป่น
เพราะว่าทางใต้มีแต่หินครับผม นี่ ตกหนักเมื่อคืนครับ แต่ข้าอยู่ดอกพื้นยังแข็ง
แม่นครับ
นี่ เอาง่ายๆครับ เอาจังสีได้ครับผม นี่ ทอง
งามเนาะ
อุ้ยหอมแห้ง
โอ้ยมีแต่จุ่มมีไงครับ
ครับแต่หันออกห่างครับมื้อนี้
แม่นครับ
ต้องรอแดดเนาะ
ครับ
เฮ้ยคุณ
ก็เห็นก่อนเจ้า
โอ้ ยข่อยเห็นก่อน ข่อยมากก่อนเด้นี่ นี่ ขาเป็นขาดอกเป็นดอกครับผม
ได้บ่
ได้หลังคนแม่งแขะซื้อ พี่
โอ้โหดอกเป็นไงนี่ครับผม
มาเบิ่งดอกพี่ ป๊าด
ล่างนี่บ่
ข้างล่างบ่มี
หน้าแตกปีซ้ำหมดเนาะ
แม่นใครอยู่เพิ่นดอกแข็งครับดอกทองยังขาวๆเลยครับผม มีหอดจูมครับ
ผมมีบ่
ใช่
เทิง
อาจจะมีนะบ่ทันได้ดู
สองจุ่มครับผม
มันจะจุ่มงามๆด้วยครับนี่ มันหมื่น หินกองไงทับอยู่ยังขึ้นอยู่ครับ
เดี๋ยวเพิ่นจะขึ้นเนาะ
นี่
ใช่ล่ะ
พี่อยู่ใต้ใบไม้พี่ไหม นี่ ผลบ่ถือเนาะผลงาม
เห็นตาหน่อยอยู่ครับผม
นี่ครับ
เล็กดอก
บ่ทันได้หาเห็นอยู่ดอกนึง กำลังเริ่มออกบ่นี่ เพราะว่ามื้อนี้มาก็บ่ได้พอดอก ป๊าด ผู้เดียวนี่แกงอิ่มครับนี่
แม่นครับผม
ท้องขาวๆเด้อครับนี่
ถึงกระตาพอดีครับผม เงียงแซว
ใส่บ่ได้
จุ่มเงียงเลยครับผม
อุ้ยเห็นไหม เต็มตาเลยเด้อครับ
เหมือนอยู่ห่างๆแล้ววะเนาะ
แม่นครับผมฝนตกแห้งเมื่อคืนครับผม บ่ได้ก็หลายดอกเนาะ
ครับ
มันถือฝนครับ หลังแตกเบิดครับผม
ใหม่ไปว่านเนาะ
แม่นครับแต่ท้องยังขาวครับ
ได้บ่ล่ะบ่
ได้อยู่ครับผม
อีกส่วนหนึ่ง
นี่คือมาเกิดเป็นเหงาเห็นไหม
แม่น
มือกับเปื้อนเลยครับพี่น้องมานี่ ดอกนี้ครับ
เปื้อนเป็นธรรมดาครับผมฝนตก
ฝนตกครับ
ดินทางนี้เป็นดำครับผม เห็ดกระแสบเนาะ
แม่นครับ
บ่หัดขี้ดิน
บ่หัด
เห็ด ถ่ายฤดูกาลนะครับผม
อีกดอกหนึงเพิ่ม จุ่มหนึ่ง เทิงอีกจุ่มหนึ่งครับผม
ไปละ
นี่คือทางขอน
แต่ผู้ใดอยากได้ไปแกงครับ เป่า ทักมาหาสองบ่าวเด้อครับผม
แม่นครับผม
เอาไปไว้ในตู้เย็นกินได้ทั้งปีเลย
สองบ่าวกับหัวเห็ดสิออกฮอดมื้อใดเนาะ
แม่นครับผม ได้บ่น้อครับเดี๋ยว
โอ้ได้อยู่ครับ กันแดดออกมารอบนี้แหละครับนี่
จังๆเลยเนาะ
เนียนเพราะว่าเห็นดอกน้อยแบบนี้หลายหลายครับแต่ละโพ่นเนาะ
นี่อีกมุมหนึ่งครับผม
กลางทางเลยครับผม จับอย่างจักหน่อยครับเพิ่นมื่นครับผม
ดอยนี่หน้าแตกเบิดครับผม
นี่ครับแต่ก็งามแห้งนะครับนี่ ห้องนี้เห็นหลายดอกอยู่ครับพี่น้อง นี่มาเบิ่งดอกนี้เด้อ สำหรับแผนที่ประเทศไทยครับ
ใส่อยู่บ่เนาะ
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งทองมันก่อน
บ่ได้เหรอ
อุ่น บ่ได้จังไดล่ะอาจจะงามปานนี้ พี่ อีกดอกนึงพี่จุ้มนึง แตกรายงานทุกดอกเลยเนาะ ฝนกำลังมาแห้งเมื่อคืนครับผม พี่บ้าง
อีกดอกนึงครับ สองจุ่ม
นี่สองจุ่ม พูดในจุ่มหนึ่งยังง่ายอย่าง
ย่างไก่
ย่างไก่เห็นพี่น้องเลยขนาดซี่ตากันเลย ขนาดซี่ตานี่
คลิปใหม่เด้อครับพี่น้องบ่มีคลิปเก่าเด้อครับ
แมนครับผม วันที่2มาสิบอกอยู่ใต้คลิปเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ
เราไปต้องเป็นตาดีเนาะ อุ้ยบ่หน่อยเด้อครับนี่มึงนี่
บ่ได้
บ่ได้ครับผม
โอ้จุ่มเงินครับ
เนี่ย หน่อยขอไว้ก่อน
ได้ว่าบ่บอก
จังหวะ
นี่จังสิบ่ได้
เบิ่งกัน มันบ่ได้สองบาทก็สิบ่ได้เอาเด้อครับนี่
บ่ได้ นะครับ
จุ่มครับ
ข้างล่างอีกจุ่มหนึ่งครับ
เอาความหิวก็ได้สองจุ่มครับ งามๆอยู่ครับนี่จุ่มนี่
แดดออกมาขนาดแตกคือเก่าเนาะ
แม่นมันจะตกเป็นได้หนานี่ก็หนาแตกคือเก่าครับผม เพราะว่าทั้งหนาวทั้งแดดเนาะ
แม่นครับ
แต่เพิ่นยังบ่ทันได้ เผาเด้อครับนี่พี่จุ่มนึง จุ่มหน่อยมันก็ขึ้นมาเห็นอยู่ โอ้ทางพุ่นบ่ครับ ดอกนึงพุ่นเทิงดอกนึง ยังมีให้เก็บไปเรื่อยๆอยู่ครับนี่
เดี๋ยวละ
ยังเหงาไหม
ไอ้บ่เนาะ เครื่องบ่เป็นตาจัน
ได้ แต่เสียเขาว่าได้
บ่ได้
<laughs> พูน ท้องขาววันนี้ ผมตกใส่นี่สะอาดดีครับผม
สูงครับ
จับอย่างนี้จังหน่อยนะครับนี่หมื่น นั่นดิดอกนี่ ใจละเตะ
มันไม่ใช่ยัง
เจ้าแหวงมากว่าหันละนี่
ครับ
พุ่นดอกนึง พุ่นทั้งใต้กับแม่น
ไหน
พุ่น ใบไม้เพิ่นกระหนานะ แน่นยากครับผม
เราได้บ่ดอก
แม่นบ่ บ่ได้ครับนี่
ได้แล้วบ่
ดอกแดงๆสิ สีสันสดใสแห้งครับ
อ๋อพี่น้องดอกเห็ด
อีพ่ออีแม่ดอกเห็ดครับนี่ อุ้ย เนี่ย สมาดอกไงครับเถอะครับ
ดอกก็บ่ได้ครับ
เมียนดอกนี้ก็บ่ได้ครับผมนี่อุ้ย
มาโผดมาคักมาแน่เถอะละบัน
นี่แต่จุ่มอ้อยต่อยแล้วครับนี่ อุ้ยมันนี่ มาขึ้นคักแท้
อ๋อ
มีแต่จุ่มกำลังงามพอดีค่ำเลยเนาะ
แม่นครับ
นี่ก็มี นี่
นั่นก็แม่น
แม่น
โอ้
นี่ครับอุ้ย งามครับงามเนี่ยครับนี่ พูดทั้งไต่ก็มีอีกนี่ นี่จุ่มนึงทั้งไต่อีกสองครับผม โอ้ยคนฟอแล้วครับนี่
ดีป่ะ
ทีละ มึงเนี่ยครับ งามแห้ง
โอ้ยครับผม
นะครับ
นั่นก็แม่นขางเงาไหม
แม่นครับ
นี่ก็แม่นครับ
อุ้ยมีแต่ดอกงามๆก็ละงาๆครับผม นี่ นึกว่าสิบ่มานนะครับมื้อนี้ ย่างห่มไหนก็พอห่มนั่นอยู่เนาะ
แม่นครับนะ
ที่ละครับ ดอกกำลังงะๆเด้อครับนี่ โอ้ยเป็นเครื่องผิดกระแมนตัวนี้ อีกดอกนึงครับ
ข้างล่างก็มีครับผม
เมนครับเดี๋ยวเราไปเห็นตั้งอยู่เพิ่นอยู่เงาครับผม อันนี้ก็กดก้อกันเนาะ
แม่นครับ
โอ้ อุ้ย1 2 3ดอกผมตัวนี้
โอ้ย
เกิดจีกันอยู่ครับ4ดอกเนี่ยฝาแฝดครับนี่
ห้าดอกคุณเจ้าเบ้าน่ะ
แม่นน่ะแฝด2กันเนาะนั่น
แม่น
นั่น
โอ้
สาม
ย
<laughs> ขามาได้ครับนี่
ตกแดดตกแดดครับ
แม่นครับผม
ถ้าตกบ่แดดนี่ คิดยากแล้วครับผม
เชื่อเห็นบ่เดินนะครับฝนตกบ่แดด
นี่เปล่า
อ๋อ
นี่ก็แม่น
พี่ทางไหนก่อน
นี่พี่
คุณบอก แสดงว่าหลายกว่า10เด้อทันที ตอนแรกๆนับได้10ตัวนี้นี่มันก็เห็นไม่ไปเรื่อยเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ นี่ดอกนึง นี่จีหน่อยเพิ่น ทางพี่อีก2ครับ เกิดอยู่เหงากอด้วยครับนี่
เบิดแล้วบ่
ท่านเบิดนี่
เอ้ย
จีหน่อยเพิ่นก็มีผู้ข้างคุณครับ นี่เด็กอีก2เห็นว่ามันจะย่างไปกับพ่อครับผม เป็นออกสีเลยเด้อครับนี่
โอเคนี่ ไปก่อน
ไหนอยู่
ใช่ล่ะ
นี่ครับ3ดอกนี่
มันติดกันเด้อครับผม
นี่
คุณก็แม่นบ่
นี่อันนี้หัน2ดอก ดอกกำลังงามงามครับ มาจีหน่อยมันก็ต้องขึ้นมาอีก สามจุ่มครับผม บานจะบาย
เตะบ่ละบ่าวเพิ่นกัน เบิ่งช่วงรู้สึกบ่ได้
เบิ่งทรงก็สิบ่ได้หรอกครับไง ท้องเพิ่นโลยแล้วครับ เป็นเสื้อครับ มือนั้นจงไว้นะครับนี่จูมหน่อยเพิ่น สามครับ จีๆหน่อยๆเพิ่นก็เต็มอยู่เนาะ
แม่นครับ
มาจะเอารอบรุ่นครับ แตกเบิดครับหลังเพิ่น นี่กอแล้วครับ จะได้อีดอกเดียวแล้วเนาะ
แม่นนะพี่ครับ
ดอกนี้เพิ่นแม่เพิ่นจอนะครับ
ออกข้างทางได้บ้างครับพี่น้อง
เพราะมันบ่เคยได้เก็บจ้าเทีย นี่โอ้ยดอกงามอยู่ด้วยนี่ ห้องมันนี่บ่เคยได้เก็บสักเทียเนาะ
แม่นครับ
นี่ดอกแรกครับผม
ข้างทางพร้อม นี่ จูมหนึ่งครับ
นี่ โอ้ย เสียหูห้องไม่ไปเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องนี่ ดอกงามแม่งครับผมปล่อยเขามานี่จ้าเทียครับพี่น้อง ขึ้นไปเก็บเมาหันครับเหนียวเห็นตั้งไตเนาะ
แม่นครับ
มีแต่งามๆด้วยครับนี่จุ่มงานเลย นี่ที่หายว่าหุ้มดอกนี่แหละไปปน <laughs> เอาบ่
เอา แล้วครับบ้านนี้สองบ่าวกับสิพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผมนี่แหละครับ เต็มกระตาหมอกกอกครับผมบ่จักเห็ดไข่
แม่นครับผม
เห็ดกอเนาะ
จากเห็ดไข่แก๊กเห็ดกอแล้วครับผมมีสองชนิดนะครับผม
ไปห่อมาจนเสือเปื่อนไปแล้วครับผม
แม่นครับ
นี่งามๆครับผม เอ้า สำหรับคลิปนี้ว่าพุ่งกับบ่าวต้นกะฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับผม
แม่นครับผม
มื้อนี้กะหมานเติบอยู่เนาะ
แม่นครับนึกว่าจะประมาณแล้วครับพี่น้องก็เต็มตาเก่าครับผม
ครับผม ครับ
สองบ่าวขอขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับผมที่เข้ามางานน้ำปลาน้ำสองบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
ตั้งแต่ต้นคลิปจะมาหอนถ่ายคลิปครับผม
ครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอสิขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไม่พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมมาลุ้นกันมาสองบ่าวพาพี่น้องไปดอยได้ครับมื้อนี้
ครับ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ไปครับบ้าน
กลับบ้านครับจะพอกันมื้ออื่นครับผม